สวัสดีครับ วันนี้จะมาพาชมครับ spacecab Hi-Lander ยกสูงนะครับ รุ่นยอดนิยมนะครับ หนึ่งจุดเก้า Highlander L นะครับ วันนี้พาชมเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ เป็นสี Lucite นะครับ ก็ตัวใหม่ สองพันยี่สิบสี่ นี้จะมีตั้งแต่ไฟหน้านะครับ ดีไซน์มาใหม่หมดนะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟ daylight ไฟเลี้ยวตัวนี้จะ โคมเดียวกันเลยครับ ดีไซน์มาในโทนเดียวกันเลยนะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวรถครับจะมีนะครับไฟตัดหมอกนะครับ มีช่องระบายอากาศ air curtain ให้ดีไซน์มาใหม่ครับ กันชนหน้าดีไซน์ใหม่ กระจังหน้า Three Dimension นะครับ แล้วก็ฝากระโปรงก็ดีไซน์มาใหม่มาครับตัวนี้ครับ มาดูครับว่ารถยกสูงตัวนี้ครับมีล้อนะครับ ล้อเนี่ยเป็นล้อแม็กนะครับ สีบรอนซ์ขอบ สิบเจ็ด นะครับ ก็ยางเป็นยาง Bridgestone นะครับ ซีรีส์ สองห้าห้าหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับของ Bridgestone นะครับ เป็นรถยกสูงนะครับ มีเขียนคำว่า Highlander ที่ตัวแก้มนะครับ มีปัดน้ำฝนให้พร้อมนะครับ แล้วก็เสาอากาศตัวนี้จะอยู่ด้านบนหลังคานะครับด้านข้างนะครับก็จะเป็น กระจกด้านข้างเป็นแบบ two-tone มีไฟเลี้ยวให้บันไดข้างนะครับ มีมาพร้อมเลยนะครับนี่ครับเป็นสีบรอนซ์นะครับ แล้วก็ตัวมือจับจะเป็นโครเมียมให้นะครับ มาชมภายในรถครับของ Highlander Cab ตัวนี้นะครับ ก็แผงข้างจะเป็นผ้านะครับนี่ครับพร้อมเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้านะครับคอนโซลดำนะครับ ภายในก็เป็นแบบ Miura design นะครับ มีลายกราฟิกสวยๆนะครับ คุณลูกค้าจะได้เป็นมีแอร์พร้อม แล้วก็จอเนี่ยเป็นจอสัมผัสนะครับ แปด นิ้วนะครับ ก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับ แล้วก็พร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี ซี มีให้พร้อมนะครับ เกียร์ manual นะครับ หก speed เบรกมือตัวนี้อยู่ตรงกลางครับนี่ครับ แล้วก็มาดูที่ตัวเบาะครับ เป็นเบาะผ้าสีดำนะครับนี่ครับ เป็นผ้าลายใหม่นะครับ สีดำนะครับ แล้วก็เปิด cab ให้ดูนะครับ ตัว cab ก็ถือว่ากว้างแล้วก็คุณลูกค้าเนี่ยสามารถนั่งสบายนะครับ เราจะมีเบาะ cab ให้นะครับ ตัวนี้ครับ ตัวรถก็ล็อกนะครับ แน่นหนึบนะครับ แล้วก็จะพาชมด้านท้ายของตัวรถนะครับ ก็เป็นชุดไฟท้ายตัวนี้เป็นการดีไซน์มาใหม่นะครับ Triple Armor แอล อี ดี นะครับ มีไฟเลี้ยวนะครับ ไฟถอยนะครับ แล้วก็มีไฟเบรกนะครับนี่ครับ แล้วก็ฝาท้ายก็ดีไซน์มาใหม่หมดนะครับ แล้วก็มือจับนะครับ กล้องหลังแบบ built-in นะครับ ตัวนี้มาพร้อมแบบนี้เลย กันชนท้าย built-in มาเลยนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ มาดูด้านขวาตัวรถนะครับของ Highlander Cab คันนี้นะครับ นี่ครับซุ้มล้อโป่งกว้างนะครับ แล้วก็ล้อแม็กเนี่ยเป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับ เนี่ยครับหกก้านนะครับน็อตล้อ หก ตัวนะครับ พร้อมยาง Bridgestone นะครับ มีไฟเบรกดวงที่ สาม มีไล่ฝ้าหลังนะครับ ตัวนี้ก็ดีไซน์แบบนี้จากโรงงานนะครับ มาชมด้านผู้ขับขี่นะครับ นี่ครับแผงข้างจะเป็นผ้านะครับ พร้อมที่วางแก้ว มีเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้า ปุ่มปรับกระจกบานข้างให้นะครับ แล้วก็เบาะผู้ขับขี่เนี่ยปรับเอนได้นะครับ เนี่ยครับ เรามาดูที่ตัวพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัย power นะครับ พร้อม multifunction เป็นการดีไซน์มาใหม่นะครับ เรือนไมล์ก็ดีไซน์มาใหม่นะครับ ตัวนี้ครับ มีวัดรอบ เกวัดความเร็วนะครับ นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็ภายในเป็นโทนออกดำนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับด้านขวาก็จะเป็นกระจกด้านข้างนะครับนี่ครับเป็น two-tone นะครับ นี่ครับมาดูด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นการดีไซน์มาใหม่หมดนะครับ ก็สำหรับท่านที่สนใจเป็นเจ้าของอีซูซุคันนี้ง่ายนิดเดียวครับ ตัวดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ครับหรือติดต่อที่ Facebook สมนึกอีซูซุออนไลน์ YouTube สมนึกอีซูซุออนไลน์เบอร์มือถือและ ไอ ดี ไลน์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หก เจ็ด แปด หนึ่ง ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมขอบคุณมากครับ